ยินดีต้อนรับกลับมาที่ SA Luxury Auto และวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะสายพันธุ์แกร่งอย่าง 2026 Ram 3500 รถบรรทุกหนักที่ขึ้นชื่อเรื่องพละกำลัง ความทนทานและสมรรถนะที่เหนือชั้นตลอดหลายปีที่ผ่านมาแรมได้สร้างชื่อเสียงในฐานะแบรนด์ที่เชื่อถือได้สำหรับรถบรรทุกที่พร้อมลุยงานหนักทุกสถานการณ์ แต่ก็ยังคงมอบความสะดวกสบายในการขับขี่ในชีวิตประจำวัน รุ่นปี 2026 ยังคงสืบทอดจุดแข็งเหล่านี้พร้อมยกระดับด้วยการออกแบบใหม่ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยระบบความปลอดภัยที่ครบครันและสมรรถนะที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ดีไซน์ภายนอกของ Ram 3500 ปี 2026 มีความดุดันและโดดเด่นกระจังหน้าขนาดใหญ่ถูกปรับให้ดูทันสมัยและมีความลู่ลมมากขึ้น แต่ยังคงความบึกบึนแบบฉบับของแรมไฟหน้าและไฟท้ายเลดไม่เพียงเพิ่มความหรูหราแต่ยังช่วยให้ทัศนวิสัยชัดเจนในทุกเส้นทาง พื้นที่กระบะหลังถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้จริง มีจุดยึดที่แข็งแรงระบบบันไดขึ้นท้ายกระบะและไฟส่องสว่างที่ใช้งานง่ายในทุกสภาพแสง อีกทั้งยังมีหลายเกรดให้เลือกไม่ว่าจะเป็นรุ่นเน้นทำงานหรือรุ่นหรูหราสำหรับคนที่ต้องการความพรีเมียม หัวใจหลักของ Ram 3500 คงหนีไม่พ้นเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง โดยมีทั้งเครื่องยนต์เบนซิน V8 ที่ไว้ใจได้ และเครื่องยนต์ดีเซล Cummins เทอร์โบที่ขึ้นชื่อด้านแรงบิดมหาศาลรุ่นดีเซลยังคงเป็นผู้นำในด้านสมรรถนะการลากจูง สามารถลากได้มากกว่า 37,000 ปอนด์เมื่อติดตั้งอุปกรณ์ครบครัน เกียร์ถูกพัฒนาใหม่เพื่อให้เปลี่ยนได้ราบรื่นขึ้นแม้บรรทุกหนัก ระบบกันสะเทือนก็ได้รับการปรับปรุงเพื่อเพิ่มความมั่นคงในการขับ ทำให้มั่นใจได้ทุกครั้งเมื่อบรรทุกหรือพ่วงรถพ่วง เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารจะพบกับการผสมผสานระหว่างความทนทานกับความหรูหราทันสมัย ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกตั้งแต่เบาะผ้าที่แข็งแรงทนต่อการใช้งานหนัก ไปจนถึงเบาะหนังระดับพรีเมียมที่ให้ความรู้สึกหรูหราเหมือน SUV ระดับสูงจุดเด่น คือระบบ Infotainment รุ่นล่าสุดของแรมพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อไร้สาย Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบนำทางที่อัปเกรดใหม่เพื่อการเดินทางที่สะดวกยิ่งขึ้น ใครที่ใช้รถเป็นเหมือนสำนักงานเคลื่อนที่ Ram 3500 ก็มีช่อง USB หอลายจุดที่ชาร์จไร้สายและคอนโซลกลางที่ปรับเปลี่ยนการใช้งานได้หลากหลาย นอกจากนี้ยังเพิ่มฉนวนกันเสียงเพื่อให้ห้องโดยสารเงียบสบายแม้ขับบนถนนที่ขรุขระ ในด้านความปลอดภัย Ram 3500 ปี 2026 ก็มาพร้อมระบบช่วยขับที่ทันสมัย เช่น Adaptive Cruise Control ระบบแจ้งเตือนจุดบอดระบบควบคุมการส่ายของรถพ่วง Lane Keep Assist และกล้องรอบคันที่ช่วยให้การควบคุมรถขนาดใหญ่เป็นเรื่องง่ายขึ้น เทคโนโลยีเหล่านี้ไม่เพียงช่วยป้องกันอุบัติเหตุ แต่ยังทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจและลดความเครียดระหว่างการเดินทาง 2026 Ram 3500 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถทำงานแต่ยังเป็นรถที่รวมสมรรถนะการลากจูงที่ไร้คู่แข่ง เข้ากับประสบการณ์การขับขี่ที่สะดวกสบายและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างที่ต้องการความทนทาน เกษตรกรที่ต้องพึ่งพาความแข็งแรง หรือผู้ที่ชอบการผจญภัยที่ต้องการทั้งความอึดและความหรู รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อคุณอย่างแท้จริง หากคุณชอบรีวิวนี้และอยากติดตามการเจาะลึกรถรุ่นใหม่ๆเพิ่มเติมอย่าลืมกดติดตาม SA Luxury Auto เพื่อไม่พลาดรีวิวสเปคและฟีเจอร์ของรถสุดหรูและทรงพลังรุ่นล่าสุด